นี่เป็นหอมแดงนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ หอมแดงครับ หอมแดง รักใครให้หอมนะครับ ก็หมายความว่าให้หอมแดงนั่นเอง สวยงามครับ นี่คืองาน 241 ปีศรีสะเกษนะครับ ที่บริเวณเกาะกลางน้ำห้วยน้ำคำ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชม ซึ่งสวยงามมากๆครับ นี่เป็น หอคอยชมเมืองของศรีสะเกษครับ มาดูครับอะไรกันต่อครับ โอ้ นี่กูปรีนะครับคุณผู้ชมครับ กูปรีศรีสะเกษครับ เมื่อสักครู่นี้ นี่ครับกูปรี อันนี้เป็นการแปลอักษรนะครับ กูปรีศรีสะเกษ ก็สัตว์สัญลักษณ์ของจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะครับ สวยงามครับคุณผู้ชมครับ มาดูกันว่าจะอะไรต่อนะครับ โอ้จักรยานไอ้สามล้อนะครับสามล้อปั่นของเมืองศรีสะเกษเราก็มีนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับสวยงามนะครับสามล้อปั่นเมืองศรีสะเกษครับ สวยงามมากๆครับ งานนี้จัดอยู่ที่บริเวณเกาะกลางน้ำหรือว่าห้วยน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ ที่มีหอคอยชมเมืองตรงนี้นะครับ มาดูกันต่อครับอะไรต่อครับ เมื่อสักครู่นี้เป็นสามล้อ มาดูอะไรกันต่อครับ โอ้สวยงามจริงๆครับคุณผู้ชมครับดูครับ สวยงามมากๆครับ อันนี้เหมือนพญานาคนะครับคุณผู้ชมครับสวยงามครับ เหมือนพญานาคเลยนะครับ อันนี้สวยงามครับ แม่สุดยอดจริงๆครับศรีสะเกษจัดงาน 241 ปีได้ยิ่งใหญ่จริงๆครับปีนี้ ดูครับสวยงามมากๆครับ โอ้โหสุดยอดมากครับ